หนึ่ง
เอาละครับพร้อมยังครับคุณแคปคุณมินิ
พร้อมแล้ว
ประตูไหนประตูจะมีทั้งหมด10ประตูเลือกมา เลือก
โอเค
เป็นรางวัลเป็นเงิน1 ล้าน
ผมเลือกเลขมงผมเลือกเลขมงคลครับเลขเก้า
จบ มี10ประตูเรียนหน่อยกติกาว่าจะมี10ประตูอย่างที่บอกจะมี10ประตูใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย ประตูไหนคิดว่าเป็น1 ล้าน อ่ะ หมายมี10มี2ประตูนะฮะ มี2ประตูแล้วทีเนี้ย ประตูหนึ่งก็จะเป็นเงิน1 ล้านประตูหนึ่งก็จะเป็นโจ๊กเกอร์ ถ้าคุณเลือกประตู สองประตูถ้าคุณเลือกประตูแล้วภายในมันเป็น1 ล้าน1 ล้านแตกนะครับและพอร์ตแตกทันทีแต่อันนี้บอกได้เลยว่าพอร์ตแตกอันนี้ง่ายมาก พร้อมนะครับเลือกประตูไหนดีครับ
เลขมงคลครับเลขเก้า
หนึ่งหนึ่งถึงสองครับ
เลขเก้าเก้าไก่เดี๋ยวซูมก่อน หนึ่งแล้วกันหนึ่ง
หนึ่งนะ ถ้าคุณเลือกเลขหนึ่งแล้วเป็น1 ล้านบาท แจ็คพอตแตกนะ ถ้าพร้อมแล้ว ทีมงานขอภาพปิดตาให้มินิครับ ปิดไว้ปิด มีอยู่ปิดตาไว้แล้วก็ เดี๋ยวอีกก็ พร้อมนะ พยุงครับถ้าพร้อมแล้วมินิถ้าพร้อมแล้วผมพยุงนะขออนุญาตนะครับ เอ้ยอย่าเปิดดิ เอ้ยอย่าปิดดิ อย่าปิดหูฟัง และผมเปิดตาและเปิดประตูไปครับไปเปิดประตู เปิดประตู และพอพร้อมแล้ว เปิดครับปึ้งปึ๊บปึ้ง1 ล้าน
เย้แจ็คพอตแตก
แม่ มาดูที่เลขสองดิมันคืออะไรเลขสอง เลขอะไร เป็นปีศาจจ็อกเกอร์ แต่วันนี้เขาไม่วันนี้เขาเสียใจครับ ไม่ได้เขาไปเปิดเจอรหัสนะฮะ คุณมินิรับไปเลย1 ล้าน
เสีย1 ล้านบาท
วันนี้กับคุณมินินะครับก็สนุกกันได้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็ขอบคุณสวนสนุกนะครับสถานที่เอเฟอร์สถานที่ถ่ายทำนะครับพบกันใหม่กับรายการ The Door Million บ้านในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง VTV 2 HD ผู้สาวในการ48นาฬิกาตลอด1ชั่วโมงแบบนี้
สำหรับวันนี้
นะครับวัน นี้คุณมินิกับ
สวัสดีค่ะ
ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์และ
เย้
จันทบุรี